วันนี้เราจะมาแนะนำโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์สำนักงานเขตบางเขนกรุงเทพมหานครกันนะครับ นี่คือทางเข้าของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ประตูที่1นะครับ โรงเรียนเรามีการตั้งค่าฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับ นี่คือระบบรักษาความปลอดภัยมีรปภ.อยู่หน้าโรงเรียนด้วยนะครับ และก็มีจุดรับเด็กนักเรียนและรับวัสดุของคุณครูโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ ทางไปอาคาร 4 อาคาร 8 นะครับ จุดต่อไปคือสนามหญ้าของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ สนามหญ้านี้มีไว้ทั้งเตะบอลวิ่งออกกำลังกาย และเวลามีงานกิจกรรมกีฬาสีประจำปี สนามหญ้านี้ก็เป็นที่จัดกิจกรรมกีฬาสีประจำปีนะครับ ทุกปีนะครับ จุดต่อไปเป็นสระว่ายน้ำประจำโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ สระว่ายน้ำนี้ให้เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ในการเรียนว่ายน้ำ จุดต่อไปเป็นสวนธรรมชาติของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ จุดต่อไปเป็นสวนหย่อมของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ที่ให้เด็กนักเรียนเดินเล่น แล้วสวนนี้ก็ยังมีต้นไม้ที่ทางโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ได้ปลูกต้นอย่างเช่นมะกรูด แล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ ในการให้สวนนี้มีอะไรน่าสนใจมากมายในการศึกษาของเหล่านักเรียนนะครับ ทุกระดับชั้นเลยนะครับ จุดต่อไปเป็นที่เก็บขวดพลาสติกของนักเรียนที่ไม่นำไปทิ้งขยะหรืออะไร ให้นำมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ในการนำไปรีไซเคิลสามารถทิ้งตรงจุดนี้ได้นะครับ จุดต่อไปเป็นเวทีในห้องสมุดนะครับ ของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์และยังมีห้องอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ จุดต่อไปเป็นห้องธนาคารของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ จุดนี้นักเรียนสามารถฝากตังค์หรือเก็บเงินที่ไว้ห้องธนาคารได้นะครับ สามารถเก็บออมหรือฝากตังค์ไว้ที่ห้องธนาคารได้นะครับ จุดต่อไปเป็นพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ สามารถมากราบไหว้บูชาได้นะครับ จุดต่อไปคือโรงอาหารของนักเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ และยังมีที่ล้างจานเก็บถาดของนักเรียนอยู่ด้านหลังโรงอาหารนะครับ และก็ยังมีพัดลมที่โรงเรียนติดตั้งให้นักเรียนนะครับ จุดต่อไปเป็นสนามกีฬาลานอเนกประสงค์ของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ มีทั้งสนามบาส สนามแบดมินตัน สนามตะกร้อ แล้วก็สนามฟุตซอลนะครับ และนี่คือความกว้างของลานอเนกประสงค์ของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ จุดต่อไปคือห้องขนมอบของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ มีทั้งน้ำเปล่า น้ำหวาน ของกินเล่นต่างๆ ที่โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์เป็นคนทำขึ้นมาเองครับ และยังมีครูที่สอนวิชาขนมอบด้วยนะครับ เป็นการสอนให้นักเรียนทำเค้กทำอาหารเป็นนะครับ จุดต่อไปคือแปลงผักไฮโดรโปนิกนะครับ ของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์เราได้ปลูกเป็นอย่างดีดูแลไร้สารพิษนะครับ สามารถกินได้นะครับ และทางโรงเรียนของเราปลูกตั้งแต่ยังเป็นเมล็ดพันธุ์จนโตและนำมาขายได้นะครับ ของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ไม่ได้ใช้ดินปลูกนะครับ เป็นการปลูกแบบไฮโดรโปนิกทางเกษตรนะครับ ของโรงเรียนเราทั้งสดสะอาดอร่อยไร้สารพิษนะครับ จุดต่อไปคือห้องพยาบาลของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ